สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้า ทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาเป็นสูตรสามตัวเด่นจ้าวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนหก หกห้า มาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมจ้าผลสรุปของหวยลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบสอง จ้า จอยให้เก้าแปดลูด ผลจ้าหกตัว เก้าสี่หนึ่งศูนย์สี่สี่ สองตัวล่างชุดหกตัว เก้าสี่เก้าสี่เข่าตรงๆเนาะจ้า เก้าสี่อยู่ในชุดกันเนาะจ้าอันนี้คือพี่น้องฝั่งลาวเฮาเนาะจ้าได้เฮเนาะจ้า เก้าสี่ตรงๆจ้าล่างชุดหกตัวเด่นเก้าลูดเก้ามาจ้า สำหรับสองตัวล่างชุด สี่ตัวเนาะจ้า หนึ่งศูนย์ลุดไปเนาะจ้า ศูนย์สี่สี่บนก็ลุดไปเนาะจ้า ส่วนสุดสามตัวก็ลุดไปเนาะจ้า ก็ยินดีกับพี่พี เอฟ ซี ที่ตามหวยลาวพัฒนาเนาะจ้า พี่น้องฝั่งลาวเฮาก็ได้เฮเนาะจ้า เขาเก้าสี่ตรงๆเนาะจ้า ส่วนล่างชุดสี่ตัวกับบนลุดไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้แนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรสามตัวเด่นจ้าก่อนสิไปรับส้มเนาะจากคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้า แนวทางหวยลาวเนาะจ้ามีบนมีล่างเนาะจ้าถ้าเกิดว่าให้แค่สองตัวกับบางครั้งก็อาจสิมาแค่ สองตัวล่างหรือว่าสองตัวบนเนาะจ้าเพราะว่าแนวทางก็มีทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้าเพราะฉะนั้นจอยให้สามตัวเด่นไปเลยเนาะจ้าถ้าโอกาสมาก็อาจสิมาทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้า สำหรับมือนี้เนาะจ้าจอยให้เด่น สามตัวจ้าเด่นสี่ ห้า หนึ่ง รูดจ้าสำหรับรูดจอยให้รูดสี่ หนึ่งจ้าถ้ามักหาชอบหานำหาไปรูดได้เลยเนาะจ้า เพราะบางเถื่อบางครั้งจอยอาจสิจับตัวรูดบ่เข้าบ่ตรงคือกันเด้อจ้าสี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สำหรับตัวจับคู่เนาะจ้าจอยจับคู่เด่นละหาคู่เนาะจ้าก็อาจสิบ่หลายเกินไปเนาะจ้าเนาะเพราะว่าอันนี้คือจะจอยจับคู่ออกมาเลยเนาะจ้าเพราะว่าบ่มีชุดกันเนาะจ้าถ้ากันก็ต้องกันระวังเบิ้ลอย่างเดียวเนาะจ้าห้าจ้าห้ามีห้าสาม ห้าสามจ้า ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า หนึ่งมีหนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดจ้ะ สามตัวมีสี่หนึ่งแปด สี่ ห้าเก้า ห้า สี่สาม ห้าสี่แปด อีกสองคู่เนาะจ้าพอเด่นมีสามตัวเนาะจ้า หนึ่ง ห้าแปด หนึ่งสี่หก ตัวเด่นตัวเน้นจ้า หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด สามตัวจ้าหนึ่งห้าแปด สี่หนึ่งแปด ห้าสี่สาม ห้าเจ็ด ห้าหก สี่แปด สี่หก เด่นละห้าคู่เนาะจ้าการรวมทั้งหมดกับสิบห้าเนาะจ้าเนาะก็สิอยู่ในระหว่างประมาณนี้เนาะจ้าสิบสี่สิบห้าเนาะจ้าอย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าสูตรมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะบางวันเข้ามากบางวันเข้าน้อยบางมือก็หลุดไปเนาะจ้าเข้าบางหลุดบางปะปนกันไปเนาะจ้าจอยก็คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันถ้ามักถ้าชอบก็จังคอยตามเนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบก็ปล่อยผ่านจ้าขอให้พี่พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับจอยทำแนวทางต่อไปนั่นเองเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า